สวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตามทางเพจ Player Number สิบ และ ไลน์ at at Sport News ครับเจอกันเช่นเคยนะครับกับผมแมนโกศินทร์ทุกวันแบบนี้ครับในการมาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยฟุตบอลนอกนะครับเจอกันได้ทุกวันนะฮะที่ Player Number สิบ และ ไลน์ at at Sport News วันนี้ครับเรื่องของฟุตบอลไทยนะครับก็อัปเดตกันหน่อยนะครับล่าสุดวันนี้ที่ช่วงบ่ายสองที่ผ่านมาที่ เอส จี Stadium นะครับก็มีการเปิดตัวนักเตะใหม่ของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดสามคนนะครับก็ตามที่รายงานข่าวเลยนะครับเป็นไปตามความคาดหมายนะฮะมาตามนัดก็คือฉัตรมงคลทองคีรีที่เซ็นยืมมาจากการท่าเรือ เอฟ ซี ครับพ่วงด้วยสัญญาซื้อขาดนะครับฉัตรมงคลนะฮะจะใส่เบอร์สิบสี่แต่ขณะที่อีกสองคนจากสมุทรปราการซิตี้ เอฟ ซี เนี่ยซื้อขาดมาก็คือพิชาอุทรานะครับจะมาใส่เสื้อเบอร์สามสิบเจ็ดแล้วก็ภูมินนะฮะภูมินแก้วตาเนี่ยมาใส่เสื้อเก่าของ เอ เค สิบเอ็ด นะเบอร์เก่าของอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับใส่เบอร์สิบเอ็ดนะฮะอ่าก็เปิดตัวสามรายล่าสุดนะฮะแต่ว่ายังไม่ท้ายสุดต้องบอกเลยเพราะว่าเมืองทองก็มีแผนที่จะเสริมนักเตะเพิ่มเข้ามาอีกโดยเฉพาะอย่างที่ผมบอกไปว่าวันก่อนเนี่ยนะครับว่าโควต้าต่างชาติจะมีเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยๆหนึ่งคนนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าวิลเลียมพ็อปเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ได้ไปต่อหรือเปล่านะครับมีโอกาสสูงสุดแล้วก็จะมีนักเตะใหม่เข้ามาเป็นชาติไหนอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่วันนี้อยากจะพูดคุยเลยก็คือประเด็นลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีกนะครับมันเป็น เรียกว่าเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับหลังจากที่ทาง True Vision นะครับโดยทางคุณองค์อาจประภากมลนะครับก็ออกมายืนยันนะครับว่าถ้าจะให้ True เนี่ยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไทยลีกฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลสุดท้ายถ่ายทอดแบบข้ามปีไปตามโปรแกรมที่เป็นเอ่อเรียกว่าโมเดลของไทยลีกหลังจาก ปลดล็อกดาวน์นะครับในช่วงเดือนกันยายนถึงพฤษภาคมเนี่ยนะครับ True Vision บอกว่าเป็นไปไม่ได้เนื่องจากว่าแผนการเตรียมงานสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับเขาก็มีอีเวนต์กีฬาต่างๆที่อยู่ในผังรายการเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกเมื่อมันข้ามปีไปนะฮะก็เลยต้องการให้สมาคมฟุตบอลเนี่ยนะครับจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกให้เร็วขึ้นกว่าเดิมเร็วกว่ากันยายนและให้จบภายในธันวาคมปีนี้ให้ได้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาต่อการวางแผนต่างๆนะครับทีนี้ผลกระทบอ่ะเดี๋ยวพูดถึง feedback ก่อนว่าทางสมาคมเองเขาก็ออกมายืนยันเลยครับว่าแผนนี้ไม่เปลี่ยนแล้วนะครับยังไงต้องเตะไปถึงพฤษภาคมแน่ๆเหตุผลหนึ่งก็คืออ่านักเตะต่างชาติของแต่ละทีมยังกลับมาไม่ได้นะฮะนักเตะยังไม่พร้อมแต่ละทีมก็เพิ่งจะมีการเรียกนักเตะเข้าแคมป์ในเดือนนี้เองนะครับหลายๆทีมก็ยังไม่เริ่มเข้าแคมป์ด้วยซ้ำไปนะฮะจะนัดกันในช่วงเดือนกรกฎาคมนี่แหละที่จะกลับมาซ้อมกันตัวต่างชาติยังไม่มาเลยและไม่รู้ว่าจะมาได้หรือเปล่าด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือมาตรการของทางภาครัฐทางสาธารณสุขนะฮะคือเพิ่งจะคลายล็อกในเฟสที่ห้านะครับที่จะมีการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแบบไม่มีผู้ชมได้หรือว่าชมแบบจำกัดจำนวนคนอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแผนนี้ก็เลยเปลี่ยนแปลงไม่ได้จริงๆผมว่าจุดที่พลาดไปนะเป็นจุดที่อาจจะ มองข้ามไปตอนแรกที่สมาคมไทยลีกเนี่ยนะครับเขาก็จัดทาง ประชุมวาระสำคัญตอนที่ช่วงโควิดแรกๆเป็นช่วงครั้งที่สองที่มีการประชุมกันตอนนั้นก็เชิญสโมสรสมาชิกมาถ้าจำกันได้ใครติดตามข่าวจะทราบว่าตอนนั้นเนี่ยมีสองแผนแผนหนึ่งคือเตะให้จบในธันวาคมกับอีกแผนหนึ่งเตะข้ามปีนะครับซึ่งจบธันวาเนี่ยก็ต้องมีโปรแกรมปฏิทินฟีฟ่าเดย์มาแทรกด้วยในช่วงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกช่วงประมาณ กันยาตุลาเนี่ยนะครับตุลาพฤศจิกาเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น ทางสโมสรก็เลยบอกว่าโอเคเตะข้ามปีความเห็นตรงกันแบบนั้นแต่ผมว่าสิ่งที่มองข้ามไปคือวันนั้นเนี่ยไม่มีตัวแทนจากผู้ถือลิขสิทธิ์ก็คือทาง True Vision และก็สมาคมนักเตะอาชีพเนี่ยเข้าไปร่วมประชุมด้วยเพราะเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องให้ทางสมาคมกับ True เขาคุยกันแหละว่าสัญญาที่ทำกันไว้ ที โอ อาร์ เนี่ยมันปรับปรุงแก้ไขได้ไหมจะมีการผ่อนปรนช่วยเหลือกันได้อย่างไรแต่ว่าอย่างว่าแหละฮะ True ปีนี้ได้ลิขสิทธิ์ปีสุดท้ายและปีหน้าฤดูกาลหน้าเจ้าของลิขสิทธิ์ใหม่มาแล้วมันก็เลยอาจจะแบบแหมเซ็นกันมาตั้งเป็นสิบ สิบปีอยู่ๆมาเปลี่ยนเปลี่ยนขั้วเป็นอะไรไปอาจจะคุยกันยากหน่อยเออถ้าเกิดฤดูกาลหน้ายังเป็น True อยู่อาจจะคุยกันง่ายกว่านี้นะครับอันนี้มันจะผลเยอะมากเพราะว่าเงินลิขสิทธิ์ตรงนี้จะเป็นเงินที่ไปจ่ายเงินอุดหนุนช่วยเหลือทีมสโมสรต่างๆนะฮะทุกลีกเลยในไทยลีกทีสองทีสามทีสี่เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดสปอนเซอร์คือ True ที่เป็นลิขสิทธิ์ไม่มีเงินมาจ่ายตรงนี้ไม่จ่ายเนี่ยสโมสรอ่วมแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันทุกๆวันนะฮะว่ามีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมแมนโกศินทร์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ